SAN Danchou สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ SAN-Q ครับ คลิปนี้ผมอยากจะไม่ให้ยาวมากนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่fact หรือว่าไม่ใช่อะไร แต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นของผมซะมากกว่า ซึ่งประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือตู้อาวุธนะครับ ที่เป้าหมายหลักของหลายๆคนก็คือหอกแดง Staff of Homa ซึ่งมันก็เคยเป็นเป้าหมายของผมด้วย เพราะว่าผมเนี่ยคือ main จงหลีมากๆ แล้วก็โดยพื้นรวมเนี่ยผมชอบตัวละครที่ใช้หอกเป็นอาวุธอยู่แล้ว เพราะว่ามันเร็วทันใจดี ซึ่งตัว Staff of Homa เนี่ยก็ดูจะเป็นหอกที่ดีเลยนะครับสำหรับจงหลีหรือสำหรับคนอื่นๆ แต่พอเห็นแบนเนอร์ของเขามาแล้วจริงๆเนี่ย มันทำให้ผมกลับคิดว่าถ้าผมเปิดตอนนี้เนี่ย มันจะคุ้มจริงๆหรอ จนผมคิดว่าไอ้ตู้นี้มันอาจจะเป็น trap หรือมันเป็นกับดักเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรทำให้ผมคิดอย่างนั้น เริ่มจากนะครับสี่ดาวครั้งนี้มี Lion Roar The Visit แล้วก็ Sacrificial ซึ่ง The Visit กับ Sacrificial เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับ ถ้าเกิดมองในภาพรวมของ สี่ ดาวตรงนี้ แล้วรองลงมาก็คือ Lion Roar เอาไว้ใช้กับตัวไฟฟ้าในอนาคต หรือไม่ก็ใช้กับเคอร์ฉิง ทีนี้ปัญหาในส่วนของ สี่ ดาวที่ทำให้ผมเริ่มชั่งใจแล้วว่าจะกดตู้นี้ดีไหม ก็คือตัวอาวุธ Lithic ตรงนี้นะครับ หอกกับดาบใหญ่ เผื่อใครจะยังไม่ทราบนะครับ ตัวอาวุธ Lithic เนี่ยเป็นอาวุธที่มีstat หลักเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีskill ที่จะเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Crit Rate โดย stack ตามจำนวนสมาชิกในทีมที่เป็นชาวหลีเย่นะครับ stack ได้ สี่ ครั้งตามสมาชิกทีม ก็คือจะ stack เต็มที่ได้ Attack ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กับ Crit Rate สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ Refine Rank หนึ่ง นะครับ ก็คือขัดเกลาหนึ่งนะ คือไม่ได้แย่ในกรณีที่ทีมของเราเนี่ย Full Stack มันดู อืม อันนี้คือที่ Refinement หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดขัดเกลาสูงๆเนี่ย มันก็จะดีขึ้น แล้วไอการที่มันต้องขัดสูงเนี่ย หมายความว่าเราต้องเปิดไอ้ตู้นี้ไปเท่าไหร่กว่ามันจะได้นะครับ เปิดหนึ่งการันตีตู้อาวุธเนี่ยใช้ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า หมุน นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสได้ต่ำๆสี่ดาวเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดแปด ชิ้นนะครับ อาจจะไม่ถึง สิบ ซึ่ง หก หรือ เจ็ดแปด ชิ้นเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ ใน สี่ ดาว ห้า อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดคิดเล่นๆนะครับ แค่กด หก ครั้งแรกเนี่ย แล้วมันออกเป็นแล้วรอหนึ่ง Lithic Blade หนึ่ง แล้วก็ Lithic Spear หนึ่ง Visit หนึ่ง Sacrificial หนึ่ง อันนี้คือแทบจะเป็น worst case ของสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับ คือสมมุติว่าเราต้องการ Lithic Spear ขัดสูงสูง แล้วเราได้อันอื่นหมด อันนี้แย่เลยนะครับ หรือเราต้องการ Lithic Blade เนี่ย เราก็ได้อันอื่นหมด อันนี้ก็แย่อีกเช่นกัน และที่สำคัญเนี่ยอาวุธ Lithic เป็นอาวุธ limit เช่นเดียวกันนะครับ กับตัว limit ห้าดาว ก็คือออกตู้นี้ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่อยู่ในตู้ถาวร หรือว่าอยู่ในตู้อาวุธปกติ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ นั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ย หลังจากนี้ไปจนกว่ามันจะวนกลับมาในแบนเนอร์อีกที คุณไม่มีโอกาสที่จะขัดมันให้สูงไปกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดตู้นี้ออกไปเนี่ย หมายความว่าคุณจะได้stack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Attack สามเปอร์เซ็นต์ Crit Rate แบบนี้ ไปตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณกดออกมาได้แค่หนึ่งชิ้นไม่ได้ขัดเลย อันนี้คือมองในเรื่องการใช้งานอย่างเดียวนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะเปิด แล้วมันไปเบียดที่สี่ดาวอื่นๆนะครับ คืออาวุธลิติกเนี่ยถึงได้มา ถ้าขัดไม่สูงผมไม่ใช้จริงๆนะ แล้วถึงได้มาเนี่ย ได้มาขัดสูงจริงๆ ผมจะใช้หรือเปล่าก็ยังต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะว่าว่าคุณต้องลงทรัพยากรกับมันเนี่ย เป็นแร่จำนวนเท่าไหร่กว่ามันจะถึงเลเวลแปดสิบ หรือเลเวลเก้าสิบ ที่มันจะใช้งานได้ดี โดยที่คุณลงไปแล้วเนี่ย คุณใช้ได้เฉพาะตัวละครหลี่เย่เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่สิ คือคุณเอาให้ใครถือก็ได้ แต่ว่าในทีมคุณต้องมีหลี่เย่ประมาณสองคน สามคนขึ้นไปเนี่ย มันถึงจะใช้คุ้ม คือเราจะไม่ได้อยู่ในหลี่เย่เนี่ยไปทั้งชีวิตแน่นอน ในอนาคตเราก็จะต้องไปที่มอนสเตด อินาซุมะ ฟอนเทน ซูเมรุ แล้วก็ไปทุกๆที่นะครับ มันก็อาจจะมีอาวุธประจำเมืองเพิ่มขึ้นมาอีก นั่นหมายความว่าคุณอัพมาแล้วเนี่ย คุณใช้ได้เฉพาะเมืองเท่านั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเลยเป็น เป็น เป็นจุดหนึ่งที่ เฮ้ย มองในระยะยาวแล้วอะ ไม่อยากจะลงทรัพยากรไปกับอาวุธสองชิ้นนี้เลย แล้วผมก็ดีใจซะด้วยซ้ำที่มันเป็นอาวุธที่ limit เฉพาะตู้ เพราะถ้าเกิดมันไปรวมอยู่ใน อ่า banner หลักหรือว่าตัวตู้ถาวรเนี่ย ไอเนี่ยจะถือเป็นสี่ดาวเจ็บทันทีนะครับ เพราะว่า เฮ้ย เราไม่ได้เล่นหลีเย่แล้วอะ เราเล่นมอนสเตด เราเล่นอินาซุมะไปแล้วอะ แต่ว่ามันก็ยังออก เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเหตุผลที่คนจะเปิดตู้นี้เพื่อหาอะไรก็ตามแต่จริงๆเนี่ย แล้วมีสี่ดาวที่บังคับทีมใช้ปนมาด้วยถึงสองชิ้น มันเริ่มไม่น่าเปิดแล้วนะครับ สำหรับผมอันนี้คือเป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบตัวละครหลี่เย่แล้วก็อยากจะเล่นไปยาวๆเนี่ย จัดทีมหลี่เย่สี่คนเลย แล้วก็มีฉีฉีที่เป็น healer อยู่แล้วเนี่ย ตู้นี้ก็อาจจะเปิดได้นะครับ โอเค จบกันในเรื่องของสี่ดาว ทีนี้มาต่อกันในเรื่องของห้าดาวบ้าง ห้าดาว boost ชิ้นแรก Wolf Gravestone ส่วนตัวผมมี Wolf Gravestone ใช้นะครับ มันก็เป็นดาบที่ดีเลย ก็คือได้ Attack Percent แล้วก็ตัว ออฟลองก็ยังได้พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แล้วก็ในทุกๆ สามสิบ วินาทีเนี่ย ที่เรา ตีมอนเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย ก็จะเพิ่ม Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป สิบสอง วินาทีให้กับตัวละครทุกตัวในทีม ตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นจุดที่เป็นจุดขายของเขาอยู่แล้ว คือ Attack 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 มันทำให้ตัว Overall Damage เนี่ยมันสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ทีนี้ถ้าถามผมเนี่ย ผมรู้สึกพึงพอใจกับตัว Wolf Gravestone มากน้อยแค่ไหนกับตอนนี้ มาดูตรงนี้นะครับ ตัวละครที่ผมให้ถือ Wolf Gravestone อยู่ตอนนี้เนี่ยคือ Diluc เพราะผมเนี่ยเป็น main Diluc นะครับ ถ้าเกิดเอาในเรื่องของ ดี พี เอส ตัวที่ผมอยากจะปั้นสูงสุดก็คือ Diluc คือจากประสบการณ์ที่ผมเล่น Diluc มาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมรอวันที่จะได้เปลี่ยน Wolf Gravestone เป็นดาบอื่นที่มี cri substat แทนนะครับ ผมไม่อยากจะใช้ Wolf Gravestone ไปตลอด คือตอนนี้เนี่ยเราอาจจะติดภาพว่า Wolf Gravestone เป็นดาบที่ดีที่สุดของ ดี พี เอส ณตอนนี้ ซึ่งก็ใช่นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ห้า ดาวอื่นที่จะเล่นได้ดีกว่านี้แล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันดีที่สุดสำหรับ Main ดี พี เอส ไหม ผมคิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นเรื่องดีที่ช่วยดันเพดาน damage ให้มันสูงขึ้น แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ คือ Artifact เราไม่สามารถเลือก Artifact ได้ครับ คืออ่าจากที่เล่นมาถึงตอนนี้ฟาร์มหมดเรซินไปไม่รู้เท่าไหร่ Diluc ที่ดีที่สุดของผมเนี่ย จะอยู่ที่ถ้าใส่หมวก cri rate เออไม่ใช่สิ ถ้าใส่หมวก cri damage ผมจะมี cri rate อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cri damage หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ rank แปดสิบเลเวลแปดสิบ ก็คือถ้าเกิดเลื่อนขั้นอีกเนี่ย ผมก็จะได้ cri rate เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆก็จะเป็น cri rate อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ถ้าเกิดใส่หมวก cri damage นะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนมาใช้หมวก cri rate เนี่ย ผมจะมี cri rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า นี้โอเคแล้ว แต่ผมจะเสีย cri damage ไปถึง โอเคครับ ผมเสียไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย cri damage ซึ่งมันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าผมเปลี่ยนตัว substat ของดาบที่ผมถือเนี่ย จากพลังโจมตีเป็น cri damage ได้ ในตอนนี้เนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่า เอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมีดาบ cri rate หรือดาบใหญ่ cri damage มาในตู้ ผมทุ่มให้ Diluc เลย แล้วก็จะไม่ได้ใช้ Wolf Gravestone เป็น Main ดี พี เอส อีกต่อไปนะครับ โดยที่ Wolf Gravestone เนี่ย ผมจะเอามันไปให้ชงหยุนถือมากกว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัว Wolf Gravestone เนี่ย ผมมองว่าเป็นดาบ Burst Support นะครับ เพราะว่าที่เพิ่ม Attack ด้านล่างนะครับ มันจะเกิดขึ้นทุกๆ สามสิบ วินาที ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวที่ถือ Wolf Gravestone เนี่ยมาฟาดฟาดฟาดตลอดนะครับ เราจะใช้เขาอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นบนสนาม ดังนั้นยังไงเนี่ย ถ้าตัวที่อยู่บนสนามเนี่ยถืออาวุธที่มันเป็น cri rate หรือ cri damage เนี่ย มันก็จะทำให้ damage ของคุณเนี่ยคงที่มากกว่า แล้วคุณให้ตัวละครอย่างชงหยุนหรือว่าสินหยานนะครับ คอยมากด proc ตรงนี้เพิ่ม damage เรื่อยๆ มันก็จะเป็นตัว burst damage ที่แรงแล้วก็เพิ่ม attack ให้เพื่อน อันนี้คือเป็นมุมมองของผมนะครับ ที่มีแผนจะใช้ Wolf Gravestone ซึ่งผมที่มี Wolf Gravestone อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องการ Wolf Gravestone เพิ่ม และอีกเหตุผลหนึ่งของผมก็คือ Wolf Gravestone เนี่ยมีอยู่ในทุกแบนเนอร์อยู่แล้วนะครับ ที่สามารถออกอาวุธได้ ทั้งตู้ถาวร แล้วก็ตู้อาวุธนี้ด้วย เผลอๆอาวุธตู้หน้าที่ผมอยากจะกดหาเนี่ย ผมอาจจะหลุดได้ Wolf Gravestone ก็ได้ใครจะรู้ ดังนั้นการที่มี Wolf Gravestone Boost อยู่ตรงนี้เป็นเรื่องดีเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการดาบ Burst Support ในระยะยาวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเกิดคุณมีอ่า Artifact Crit Rate Crit Damage ที่ดีแบบ God Tier เนี่ย ก็ใช้ Wolf Gravestone ก็ดัน damage ได้ดีครับ แต่อย่างผมเนี่ย ฟาร์มมาขนาดนี้แล้ว Diluc ผมก็ยังได้เท่านั้นนะครับ เลยคิดว่ายังไงก็ตามถ้ามีดาบใหญ่ crit rate หรือ crit damage มาเนี่ย ผมเปลี่ยนแน่นอนผมไม่ใช้ตัว Wolf Gravestone ให้ Diluc ถืออีกต่อไป ซึ่งนี่ก็คือตัวภาพรวมนะครับ ที่ทำให้ผมมองว่าแบนเนอร์นี้เนี่ยสำหรับ ไอ ดี ผมนะ ใช้ ไอ ดี ผมเป็นตัวตั้ง มันดูไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะหนึ่งคือ ไอ ดี ผมยังไม่มีฉีฉีหรือ healer ที่มาจากหลี่เย่ดังนั้นสมาชิกในทีมเนี่ยแน่นอนว่าถ้าหวังเอาอาวุธลิติกไปใช้เนี่ยผมใช้ได้ไม่เต็มที่ละ อย่างน้อยก็คือหายไปหนึ่งสล็อตหนึ่ง stack แน่ๆ และเหตุผลที่สองก็คืออนาคตผมก็คงไม่ได้เล่นตัวหลี่เย่ไปทั้งหมด การจะเอาทรัพยากรมาใส่ให้กับลิติก ผมก็ต้องคิดแล้วคิดอีก ซึ่งผมคงไม่เล่นลิติกแน่ๆนะครับ ผมเอาทรัพยากรไปลงกับอย่างอื่นดีกว่า อีกเหตุผลหนึ่งก็คือต่อยอดจากข้อเมื่อกี้ ถ้าเราไม่มีแผนจะใช้ลิติกอยู่แล้ว ตู้นี้มันจะดูดที่สี่ดาวขยะมาให้เราสองที่ด้วยกันเลยนะครับ ที่มัน boost rate อยู่ มันไม่เหมือนสี่ดาวที่อยู่ในตู้ถาวรที่เราเอาไปใส่ให้ใครก็ได้ และเหตุผลที่สาม คือห้าดาวที่เป็น Wolf Gravestone อีกอันหนึ่ง Wolf Gravestone เป็นอาวุธที่ดี เมื่อให้ Main ดี พี เอส ที่มี God Tier Stat ของ Artifact คุณจำเป็นต้องมี Crit Rate Crit Damage จากตัวละครอยู่แล้ว ถึงจะทำให้ Wolf Gravestone สามารถเล่นกับตัวละครนั้นได้ ดังนั้นถ้าใครหวังจะให้ดาบเล่มนี้เป็นดาบ Main ดี พี เอส ที่แบกคุณได้ คุณต้องมั่นใจว่าคุณฟาร์ม Artifact ได้ดีพอนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมแม้ว่าจะมี Wolf Gravestone อยู่แล้ว ก็รอวันที่จะได้เปลี่ยนดาบให้ดีลุกหรือ Main ดี พี เอส ดาบใหญ่หลังจากนี้ ซึ่งดาบ crit substat ไม่ว่าจะเป็น crit rate หรือ crit damage ก็ดีกว่า Wolf Gravestone ในความคิดของผมนะ และเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือความ bullshit ของตู้อาวุธนะครับ โอกาสที่เราจะได้สิ่งที่เราต้องการคือ Staff of Homa มีเพียง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เศษๆเท่านั้นนะครับ เมื่อคำนวณจริงๆแล้ว ซึ่งตู้นี้เป้าหมายของผม โดยภาพรวมก็อยากได้แค่ Staff of Homa สี่ดาวก็ เจ็ด ห้า ดาวคู่กันก็ไม่ใช่อาวุธที่เป็น crit substat Artifact ตัวละครที่ผมจะเอาไปใช้ก็ย่ำแย่ เพราะฉะนั้นตู้นี้ผมเลยข้ามครับ อันนี้คือไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะครับไอตัว Staff of Homa เนี่ย แต่คือถ้าเกิดเขาจะทำกับเราแบบนี้นะครับ เอาสิ่งที่ผมไม่ต้องการในระยะยาวมาถึง สอง ชิ้นในส่วนของ สี่ ดาว แล้วก็ ห้า ดาวที่เหมือนจะดูดีแต่รอวันเปลี่ยนอยู่ดีเนี่ย มา boost คู่กันแถมการันตีไม่ได้ด้วยความ bullshit ของตัวอาวุธเนี่ย ตู้นี้ผมเลยเลือกที่จะข้ามเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตู้ก่อนหน้านี้ที่ผมกดไปทั้งตัว Primordial Jade Cutter ซึ่งเป็น crit substat เอาไปให้ตัวละครดาบ ตัวไหนก็ได้ถือก็ได้เลยครับ เพราะว่าผมใช้ตัวละครดาบในทีมเยอะอยู่แล้วทั้งอัลเบโด คายะ เบนเน็ต หรือแม้แต่ตัว เอ็ม ซี นะครับ ผมก็เลยชั่งใจกดต่ออีกหนึ่งการันตีเพื่อหาหอกเขียว ซึ่งผมก็โชคดีได้หอกเขียวมา แต่ถึงผมหลุดได้ Primordial Jade Cutter อีกอันหนึ่งเนี่ย มันก็ดีอยู่ดีครับ ผมก็เลยกดไป มัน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 ปั้นตัวละครง่ายนะครับ ได้ cri rate มาเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นตู้ที่ตัว boost rate หน้าตู้เนี่ยเป็น cri rate หรือ cri damage กันทั้งคู่เลยเนี่ย มันก็น่าเปิดนะครับ แต่เมื่อเทียบกับตู้นี้แล้วเนี่ย โดยภาพรวมผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วจากที่ผมเห็นหลาย ๆ ท่านเจ็บกันไปแล้วเนี่ย ผมก็เออ ก็รู้สึกว่าเจ็บไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าถึงพวกเขาจะได้พวก Lithic มาเนี่ย พวกเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเปลืองทรัพยากรมาก และดูเหมือนจะมีแค่ whale จริง ๆ เท่านั้นนะครับ ที่จะได้ใช้พวก Lithic เนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้า whale เยอะๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะขัดสูงๆไปอยู่ละ แต่ถ้าเกิดเราจะกดแค่แบบถึง หนึ่ง การันตี หกสิบ หมุน เจ็ดสิบ หมุน ได้อาวุธสี่ดาวมาประมาณ หกถึงสิบ ชิ้น หรือ หกถึงแปด ชิ้นเนี่ย อาจจะได้มัน หนึ่ง ชิ้น หรืออาจจะไม่ได้เลย มันก็ใช้ไม่คุ้มอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยเป็นความคิดเห็นของผมนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัวอาวุธนี้ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบอกผมได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยบอกว่าตู้นี้ค่อนข้างคุ้ม แต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าบางทีมันอาจจะเป็นกับดักขนาดใหญ่ที่ทางมิโฮโยเนี่ยวางเอาไว้นะครับ ผมยังรออยู่นะครับว่าตัวละครต่อจากหูเต่านะครับที่เพิ่ง spoil มาเมื่อเช้าเนี่ยจะเป็นใคร แล้วตู้อาวุธต่อไปเนี่ยจะ boost rate อะไรหน้าตู้ สิ่งที่ผมรอหน้าตู้มากที่สุดในตอนนี้ก็คือดาบ cri rate หรือดาบ cri damage แล้วผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าตู้อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือตู้ที่มัน boost หน้าตู้เป็น cri rate หรือ cri damage มาพร้อมกันทั้งคู่ มันน่าจะดีกว่าตู้แบบนี้นะครับ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะมี God Tier Artifact ใช้จริงๆ ก็ปรับให้เหมาะสมตาม ไอ ดี นะครับ ผมว่ายังไงมันก็ขึ้นกับแต่ละ ไอ ดี อยู่ดีนะครับ ครั้งนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ คิดเห็นยังไงเนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ผ่านเข้ามาเห็นด้วย แล้วก็เช่นเคยนะครับ นี่เป็นแค่เกม เราเล่นตามที่เราชอบได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเครียด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อปัญหาทางการเงินของเราในชีวิตจริงนะครับ เพราะที่สำคัญเกมนี้เนี่ยไม่มี พี วี พี แล้วก็ไม่ได้แข่งโอลิมปิกระดับโลกอะไรขนาดนั้น ดังนั้นถ้าคุณจะต้องการ maximize ตัวละครของคุณเนี่ย คุณชั่งน้ำหนักความคุ้มค่าให้ดีนะครับ ว่าความพึงพอใจนะตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกดีมากกว่าเสียใจภายหลัง โดยเฉพาะตู้อาวุธที่มันการันตีอะไรให้เราไม่ได้เลย ขอบคุณอีกครั้งที่รับชมนะครับ ผม SAN-Q ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ SAN Danchou